สวัสดีครับผมพบกับเชฟหยางนะครับ ในยามเช้าแล้วนี่ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับ ก็ จะมาทำนะครับเมนู ปลาจู้ขิงครับผม เป็นยังไงบ้างไปดูกัน ปลาที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาตะโกกนะครับพอดีเมื่อวานลูกน้องเอามาให้ ประมาณสองกิโลได้ครับ แต่ปลาตะโกกเนี่ยเป็นปลาที่ก้างเยอะครับ ต้องบังให้ทีก่อนนะครับ อันนี้ครับผมเป็นน้ำซุปนะครับ ก็จะเป็น ส่วนผสมของน้ำมันหอยสองช้อนครับ ฝาเขียว สองช้อนครับ เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะครับ ชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงเพิ่มได้นะครับ ส่วนผักนะครับก็จะเป็นขิงนะครับ ขึ้นช่ายแล้วก็พริกแดงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตัดปลาเป็นสามท่อนครับ เนื่องจากว่าปลาตัวใหญ่มากนะครับ ส่วนนี้เราตัวปลานะครับ เราจะเอาไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ เพราะว่าเยอะเกินนะครับ ต่อไปครับ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดๆนะครับอันนี้ขึ้นเลยนะ เทน้ำมันพืชลงไปครับ เยอะๆเลย กระทะร้อนแล้วก็ใส่เกลือครับเล็กน้อยพอนะครับ นั้นครับก็นำปลาลงไปทอดครับ ใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ เพื่อจะให้กรอบแล้วก็ อร่อยนะครับ หลังจากที่ทอดปลา ได้เหลืองกรอบน่ารับประทานนะครับ ก็พักขึ้นไว้ครับ ไปตั้งกระทะครับผมให้ร้อนจัดๆนะครับ กระทะร้อนที่ก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ ใส่ขิงลงไปผัดให้หอมนะครับ ไม่ต้องกลัวนะเห็นเส้นยาวๆนี่คือเดี๋ยวมันก็นิ่มนะครับ นะครับ ก็เตรียม <coughs> เติมน้ำเราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเลย จากนั้นครับนำปลาใส่ลงไปครับผม ก็ตักน้ำซุปนะครับราดเข้าไปตัวปลานะฮะ จากนั้นนะครับเราก็นำปลาขึ้นมาพักไว้นะครับ ก่อนที่จะใส่ผักใบแล้วก็พริกนะครับ อย่างพร้อมก็เทเลยครับ ปลาจู้ขิงขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับทำเสร็จแล้วก็ต้องลองครับ ว่าอร่อยแค่ไหน ลองดูกัน นี่นะครับ เนื้อนะครับแน่นๆเลย ลองครับ น้ำซุปอืม น้ำซุปสดชื่นครับ เหมาะสำหรับหน้าฝนนะฮะ อากาศ เย็นๆนะครับ ก็ต้อง ทำซุปครับ แซ่บเลย อร่อยมากครับผม ขอบคุณที่ติดตามชม เชฟหยางนะครับ วันพรุ่งนี้มีเมนูอะไรก็ ติดตามมานะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ